ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็วันอังคารที่ 24เนาะครับเนาะ <coughs> ครับพอกับพ่อแต้มอีกพ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้ นะครับ ออก713 565นะครับเนาะ เอาแปลกเนาะครับเลขลาวสังเกตมั้งนะครับมักเลขเป็นเลขหาบจังซี่เนาะครับเนาะ แทบทุกงวดเลย ครับล่างออก35นะครับ FC ครับพ่อแต้มพามาติดตาม กับเซียนหนองคายนะครับ ครับเซียนหนองคายงวดที่เมื่อคืนนี้นะครับเนาะลาวพัฒนาวันที่23นะครับ เซียนหนองคาย นะครับวิ่งลูด3กับ4ครับปรากฏว่า ล่างออก53 35เนาะครับเนาะ เพิ่นให้มามี53เข้าตัวกลับล่างแต่ว่า65ครับ FC นี่65นี่เข้าตรงๆบนนะครับ กับเซียนหนองคาย ครับส่งมันกันบ่น้อ FC <laughs> ส่งมันกับเซียนหนองคายบ่น้อเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ ครับเอางวดวันที่25นี้เนาะครับเนาะ วันพุธที่25มาตามกันต่อครับ FC ครับ กับเซียนหนองคาย ครับ ลาววันที่ วันพุธนะครับเนาะ พุธที่25มกราคม 2566เซียนหนองคาย เซียนหนองคาย ครับ ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ผู้ใดได้เบิ่งได้ติดตามก็สิโชคหมานเนาะครับเนาะกับเซียนหนองคาย ถือว่าเขาทั้งบนทั้งล่างเนาะครับ FC เนาะ งวดนี้เพิ่นก็ให้มาบนล่างเนาะครับเนาะบนล่าง บนล่าง บนล่าง วิ่ง วิ่งลูด ครับ วิ่งลูด บนล่างวิ่งลูด วิ่งลูด ครับ FC วิ่งลูด วิ่งลูด6กับ7ครับ FC ลูด6กับ7อันนี้เลขจับคู่นะครับเนาะเพิ่นให้มา6 7 8 0 1 2ครับ FC จับคู่เนาะครับเนาะ จับคู่มี8 0ครับ8 1 8 2ชัดเจนเนาะครับ FC เนาะ ครับ วันนี้หลัก7 7 0 7 1 7 2เอา ครับนี่คือหลัก7ส่วนหลัก6 60 61 62ครับวันส่วนเพิ่นเน้นมาเนาะครับเนาะติด6ติด7ติด6ติด7ก็มี70 71 72 60 61 62ครับก็มี FC คอมเมนต์มาพอเตรียมบ่ต้องวงก็ได้ บ่ต้องนั่นก็ได้แม่นบ่ <laughs> ก็ เอาจังซี่เนาะ FC เนาะพอเตรียมก็สิ ส่วนตัวเน้นเพิ่นก็70 71 72 60 61 62แต่ว่าตัวเพิ่นที่เพิ่นบ่เน้นนะครับ FC เนี่ย80 81 82เฮามักเฮาเก่านำก็ได้เด้อครับได้ FC เด้อ ครับฉะนั้นแล้วเฮาก็ อย่าลืม นะครับ อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะ FC เนาะ เตรียมกันว่าสิบ่กลมดอก มันจังไดล่ะมันเบิ่งมันสิบ่รู้เนาะครับเนาะ FC เนาะ FC พอเขา นี่เนาะพอเตรียมเฮ็ดจังซี่เข้าใจเนาะครับตัวเด่นเพิ่นเนาะ ครับมันสิ ให้มันมีตัวเน้นจังซี่นะครับ FC เนาะจะได้เข้าใจ ครับ แต้มเฮ็ดจังซี่ก็สิพอ เบิ่งได้อยู่ดอก นี่ครับ เพิ่นเน้นให้จังซี่เนาะครับเนาะกับเซียนหนองคาย ครับเอาพอเตรียมทบทวนอีกทีหนึงนะครับเด้อ FC วันพุธที่25มกราคม2566นะครับเนาะ กับลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ครับบนล่างวิ่งลูด6กับ7เนาะครับเนาะ ส่วนหลักเลขหลักมันก็มี6 7 8 0 1 2จับคู่80 81 82 70 71 72 60 61 62ครับเนาะเพิ่นเน้นที่ติด6ติด7แต่ว่าส่วนตัวบ่เน้น FC มักเฮาก็เอานำก็ได้ นะครับเนาะฉะนั้นแล้วพอเตรียมกันเน้นย้ำอีกนะครับเด้ออย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะมักตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำ ครับงวดที่ผ่านมาเลขเพิ่นก็ เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ53เป็นตัวกลับ แต่ว่า65นี่เข้าตรงๆ งวดนี้ก็ขอให้โชคๆมันๆให้เข้าปังๆอยู่เด้อกับเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ แต้มขอกราบขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อเซียนหนองคาย ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมาฝากพี่ฝากน้อง เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน นะครับ FC เนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนเนาะครับเนาะที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม แต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเนาะ ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับที่สำคัญก็ขอให้สุข มันๆกับ ลาวพัฒนาของเซียนหนองคายวันที่ 25 นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาแคปหน้าจอครับผม ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะไว้พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม